พระเอกชื่อดัง เปิดใจรู้สึกดาวน์หนักมาก ตัดสินใจแพลนลดงานละคร อีกหนึ่งพระเอกสุดฮอตอย่างฟิล์ม ธนภัทร นักแสดงหนุ่มแถวหน้าเมืองไทยที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน และมีผลงานหลากหลายด้านให้แฟนคลับได้ติดตาม ซึ่งหนุ่มฟิล์มนับว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ฮอตและงานรุมหนักมากจนกระทั่งล่าสุด เจ้าตัวเผยดาวน์หนัก เครียดไม่มีเวลาให้คุณแม่ จนต้องวางแผนลดงานละคร โดยเปิดใจไว้ว่าที่ผ่านมาเป็นช่วงที่ผมถ่ายละครสองเรื่องพร้อมกันเป็นสองบทมันหนักเกินไปสำหรับเรา เลยอยากเบรกงานละครไว้พักหนึ่ง แต่อัดรายการอย่างอื่นยังได้ เนื่องจากสุขภาพไม่สบายบ่อย รู้สึกว่าสภาพจิตไม่โอเคแล้ว มันดาวน์บ่อย อยู่คนเดียวจะดาวน์บ่อยมาก รู้สึกว่าอยู่กับแม่7 วัน ไม่มีเวลาอยู่กับแม่เลย รู้สึกทำหน้าที่ลูกได้ไม่ดีเลย แต่ก็ไม่ได้รู้สึกแย่แบบฆ่าตัวตาย แต่รู้สึกอยู่คนเดียวแล้วเศร้า นอนไม่หลับอะไรแบบนี้